ຫຼືວ່າພຸ້ນບໍ່?
ສຸກສະບາຍດີເນາະພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ພົບກັບຂ້າພະເຈົ້າເขยผู้ไทยอีกมื้อนี้ มื้อนี้หาอาหารแลงพี่น้อง ของกินแลงแน่มื้อนี้ หาไล่มองพี่น้อง กำลังเดินทางเข้าไม้พี่น้องตอนนี้ มาจอดรถไว้ข้างนอกปู๊นเนาะ มาเดินทางเข้าไม้มื้อนี้ มาครับ แอดมินเพจ อัน ซ่องสไตล์ได้พี่น้องมื้อนี้ ถ้าพี่น้องได้ที่ติดตามเบิ่งจะจื่อได้ เพิ่นพาไปแย่เอียนคลิปนะพี่น้อง โอ้ย ม่วนหลาย ฮอบนี้ก็เลยเพิ่นสิพามาไล่มองเนาะ เดี๋ยวไปลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง นี่เฮากำลังเดินทางไปเนาะ ปู๊น ไม้เฮาอยู่ทางปู๊น เดี๋ยวไปเบิ่งลุ้นนำกันเนาะ ว่าสิหมานหรือบ่หมานมื้อนี้ ไปพี่น้อง เฮาก็เดินทางมาฮอดไม้แล้วพี่น้อง นี่ ไม้เฮาพี่น้อง มันเป็นหนองอยู่ทางหลังโรงงานน้ำตาลเนาะ โอ้ โรงงานน้ำตาลจะอยู่ทางพู้น แต่จะอยู่ไกลๆออกมา เป็นหนองที่เพิ่นเฮ็ดให้พนักงานในโรงงานเฮาหาอยู่หากินเนาะ พอได้กิน มื้อนี้หัวหน้าเพิ่นจะพาลุยเลยพี่น้อง ไป ลงไปเบิ่งหน้าไม้ เฮาจะลงเริ่มใส่มองใส่หยังไปเลยพี่น้อง ไปเบิ่งว่าน้ำจะเลิกส่ำใดพี่น้อง ลุ้นกัน ไปลุยพี่น้อง นี่คือสภาพไม้เฮามื้อนี้ โอ้ กว้างพี่น้อง กว้างหลาย ไม้กว้างหลาย ทางพุ้นก็มี เพิ่นก็หากินคือกันเนาะ ทางพุ้นก็ โอ้ ในเรื่อง โอ้โห คักๆ พี่น้อง ไป เอาเตรียมลุย ลงมองแล้วเนาะ ลุ้นนำกันพี่น้องมื้อนี้ สิได้จักแต้ม พี่น้อง เริ่มแล้วเฮาตอนนี้ หัวหน้าซ่องเพิ่นกำลังย้ายมองไปเนาะพี่น้อง เลาะไป น้ำค่อนข้างเลิก ยืนได้บ่ฮะ
บ่
โอ้
น้ำเลิก 3 เมตรเลย
3 เมตรพี่น้อง คนเฮาเมตรปลายนี่ จังได๋ก็ยืนบ่ได้ โอ้ แต่ว่าเพิ่นมีเทคนิคเพิ่นพี่น้อง คาบกระตุกเลาะอยู่ตอนนี้ ไป โอ้ ทางพุ้นก็ตุบตาบตุบตาบนี่พี่น้องเอ้ย แต่ม่วนขนาด หลายคนทางน่ะ เอาก็ย้ายมองไปเรื่อยๆพี่น้อง ไปเก็บบรรยากาศให้พี่น้องได้เบิ่งนำกันไปเรื่อยๆเนาะ เอากลางมอง หอดพังอีกข้างหนึ่งนะพี่น้อง มองเขาจะโค้งมาเลยเนาะ โค้งมาจากแล้ว โค้งนอกแคมทอพี่น้องแล้วก็ โค้งกลับเข้ามาพังอยู่เลย เขาก็จะ ผูกส่วนมองไว้เนาะแล้วเขาจะไล่ข้างในบัดนี้พี่น้อง ไล่ให้ปลาบริเวณในนี่แล่น ปลาบริเวณในแล่นออกไปหามองเนาะพี่น้อง นี่คือวิธีการของ เพิ่นเนาะหมดเนาะ มารุ่นกันพี่น้องบัดนี้จะไล่ปลานำกัน รุ่นกันว่าสิถึกบ่พี่น้อง ไปบ้านนี้ เอา โอ้ยสาดน้ำใส่โทรศัพท์เลยพี่น้อง เต็มกล่องเลย เอา หอบแรกพี่น้อง เขากำลังกูมองเข้ามาเรียบร้อยเนาะ โอ้ แต้มหนึ่งพี่น้องบาทตะบิดเพิ่นว่า แต้มแรกแห้งมานมานี่ แต้มหนึ่งแต้มหนึ่งเอามานก่อนพี่น้อง ถือว่า ใส่นี่ผู้ที่ปิ้งพี่น้องเลย งามอยู่ ผู้ที่ปิ้งเนาะ มาเอามานก่อนพี่น้องแต้มแรกมา โอ้บาทหนึ่งได้หนึ่งโต เอาเพิ่นว่า ปกติมันจะได้กว่านี้อยู่เพิ่นว่าแล้วไปรุ่นกันอีกเนาะ ลองเบิ่งอีกบาทสองก่อนพี่น้อง บาทแรกนี่บางทีเขาอาจจะลงล้ำห้อยเก่าเขาเจ้าก็ได้ เพราะว่ามีคนหากินหลายอยู่พี่น้องเท่านี้ เดี๋ยวลองเบิ่งอีกทีหนึงพี่น้อง ฮะ รุ่นๆก็มองย้ายอีก สูตรเก่าพี่น้องเอ้ย ไป อุ้ย โอ้มีเสียงปลาอยู่ในพี่น้อง โอ้มองเขาเจ้า เอ้า ถ้ากระปูพร้อมเขานะ โอ้มีโต แล้วก็ยังพ้นตายพร้อมอีก ปลานิ่นเนาะ นี่ อ้าวได้ตื่มอีกพี่น้องแต้มหนึ่ง ใส่งามๆเนาะได้กระปูพร้อม โอ้ เขากำลัง ลงมองบาทที่สองพี่น้องเอ้ย เรามาเรื่อยๆเอ้า สองแต้มพี่น้อง ไปรุ่นกันอีกพี่น้อง โอ้พวมไหลแล้ว หอบที่สองพี่น้อง
ฮะ หก
6 เซนโอ้เลยมีโตอะไรพี่น้อง หอบที่สองหอบที่สอง ฮะ มาเรื่อยๆรุ่นเบิ่งไว้จะได้จักแต้มพี่น้องหอบที่สองเขา มันเกาะบ่โค้งบ่นะ
เกาะ
มาเรื่อยๆลุ้นๆโอ้โห
ปลาตัวเดียวของ
<coughs> ปลาตัวเดียวดิ้นอยู่ถูกต้องถูกต้องบ่ คือได้หลายดิ มาแถวแคบนี่บ่ถึกนะพ่อ สาวไหลน้ำน้องเสร็จหน่อย ปลาในแคมนี่แหละโอ้หมอนี่เป็นตะพลาดอยู่เลย บุ่มโยนกล่องลงน้ำนี่ห่วย บันเทิงเลยแล้วนี่
ยกไปดิโอ้ยใส่กิเทศเลย ฟังถูกก้อนแล้วดิ
มาบาทนี่ สุดแล้วเนาะ มาลุ้นกันเบิ่งพี่น้อง สิมีจักแต้ม บาทที่สองสองโตบ่ <laughs> บาทที่บาทที่หนึ่งได้หนึ่งโตที่สองสองโตโย่ ไอ้ยะ มาพี่น้องมา ลุ้นเบิ่งนำกันฮะสองแต้ม สามสี่โอเคสี่แต้ม โอ้ในเรื่องอยู่พี่น้อง สี่โตเนาะ โอ้มันมันมือนี่
กำมันจากเส้น หกคือกันแหละ
มันมันมือนี่พี่น้องสี่แต้ม ฮะ
ยายตั้งถ่อปะ
ปลดปลาก่อนพี่น้องมัน
สูตรเก่าอะ
บาทสามเขากำลังเริ่มลงมือเลยพี่น้อง บาทที่สามเนาะกำลังย้ายมองไป นี่ผลงานเขา2 บาทเนาะโอ้พอปิ้งนะพี่น้อง ซอเก็ตทาปลาแดกโอ้สุดยอดเลยพี่น้องเอ้ยขนาดทำนี้พอดีแซ่บ อ่ะ ลุ้นกันพี่น้องบาทนี้หอบที่สามพี่น้อง จะเป็นอะไรเนาะ ติดตามกันต่อไปพี่น้อง เอา ง่ายทำเลพี่น้อง กินเขาเลาะแคมบาทที่สามกับบุถือพ่อโตเลยพี่น้องเลย อ่ะง่ายไหมเพิ่นว่าเอาเขามาลุยทางกลางเบิ่งพี่น้อง นี่โอ้เบิ่งพี่น้อง น้องความกว้างพี่น้องเลย สุดยอดเลย ทำเลดี เป็นไงทางนี้ เถืออยู่บ่
เงียบ
ยังเงียบอยู่เนาะ มันนี้ ถือว่าหลายเติบอยู่เนาะผู้มาหากะ หลายจุ่มมีผู้มาลงแต่เช้านี่ก็มี นะเอากะรุ่นมาอีกก่อนพี่น้อง นี่กำลัง ดักหอบที่สี่บาน ไปรุ่นไปทำกัน สิเป็นอะไรเนาะ ไปเรื่อยๆทางพี่เบิ่งหอบสี่เฮาบัน ถึงแล้วพี่น้อง โอ้ยเมื่อยพี่น้องกำลังขึ้นแต่ไร โอ้พี่น้องตอกไตนี่เขามาเอาด้วยนี่ เป็นถ่ายยากแล้วพี่น้อง โอเค ฮะ โอ้ย ฮอบนี้ได้สองโตเลยพี่น้อง แต่ว่า โอ้ เขามาเอาในเสียวขนาดพี่น้อง ไต่เหล็กน้อยๆ เข้ามาเนาะ คันลงไปนี่ทั้งคนทั้งกล้องเรียบร้อยเลยพี่น้องเอ้ย ลุ้นมาอีกพี่น้อง ฮอบนี้กำลังสองโตพี่น้อง โตเมื่อกี้นี่เขาถ่ายบ่ทัน เป็นครั้งที่ 4 ซั่นซะ บาทที่ 4 ในการกางมอง กางลาย กางลายไปเรื่อยๆ เนาะ สองโตแล้วพี่น้อง ลุ้นมาอีก มีอีกบ่ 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 ไป ลุ้นไปเรื่อยๆ พี่น้อง โอ้ ตัวที่ 3 มาแล้วพี่น้อง โอ้ นี่พี่น้อง วิธีการจะไปเอาปลานำเพิ่นเนาะ ต้องไต่นี่แล้วไปพี่น้องเอ้ย เอา คันพลาดก็แม่นลงน้ำทั้งคนทั้งกล้อง แต่เพื่อให้พี่น้องได้เห็นบรรยากาศ โอ้ สองตัวเลยพี่น้อง นี่ สองตัวเลย สองตัวเลย แป๊บหนึ่งนะพี่น้อง โอ้ นี่แหละ สถานที่มันลำบากนะพี่น้อง ก็เลย ภาพก็เลยเคลื่อนไหวแฮงหลายตอน มาอีกแล้ว สองตัวเป็นสี่แต้มเนาะ ฮอบเนี่ย โอ้ พี่น้อง ปลาบ่อนพุ้น
บ่ออก
แต่ว่าเขาไล่เลยพี่น้อง เขากางมองงอบแล้วไล่ทางใน แต่ว่าปลายังบ่อนอยู่ทางในเฉยอยู่พี่น้องตอนนี้ โอ้ แต้มที่ 4 สวยงามพี่น้อง ไปลุ้นกันต่ออีกพี่น้อง ยังอีกเนาะ สิสุดแล้วแหละมองเขาก็ เบิ่งฮอบนี้สิได้จักแต้มเนาะ หมานอยู่บ่ นี่อยู่ทางพี้ โอ้ มองเพิ่นเลิกคักกะลี อาโถ เอ้ย ถืกนี่ หมานอยู่พี่น้อง เพิ่นหมานอยู่เด้นี่ โอ้ ลงไปเบิ่งมองนำเพิ่นก่อนพี่น้อง โอ้ ปอมห่างขนาดเนาะ สู้เองแม่นบ่ โอ้ คักอีหลีพี่น้อง ยาวคักอีหลี มองเพิ่น มาแต่เหิงแล้วบ่ โอ้ มองเพิ่นด่างใหญ่ เลิกก็เลิกอีก คักขนาดพี่น้อง แต่พื้นดินฮอดหน้าน้ำเลยเนาะ โอ้โห โตพี่น้อง หลายเลยเพิ่นได้ โอ้ หมานขนาดเลยมื้อนี้ คักคัก โอ้ มาคู่มื้อบ่แถวนี้
บ่ หาก็มามื้อนี้
หาก็มามื้อนี้
มาคู่มื้อ
เออ เป็นช่วงเนาะ
มาเทื่อนึง
แต่คนหากินหลายเนาะน้องนี่ เพิ่นก็เฮ็ดให้พนักงานในโรงงานนี่ละลง
แม่น
เออ โอ้ คักๆ ถือว่าผู้บริหารเพิ่นรอบคอบแล้วเนาะ บ่ต้องหากินไกล ย่างมาหลังโรงงานน่ะได้กินเลย โอ้ มันๆ คักเลยพี่น้องไป ขอบใจขอบใจ เราเบิ่งอีกพี่น้องไปเบิ่งไม้เฮาบาน โอ้ย ผมไล่แล้วพี่น้องเลย มาแต้มหนึ่งเฮาบานนี่ โอ้ยเมื่อยพี่น้องเลย เซ็ตโหลดบาน ได้บ่นะ โอเค หอบนี่แต้มตะบิดพี่น้อง อ่ะดูกันต่อ ยามไปเลยกำลังยามพี่น้องกำลังออกมาแต่ บนผูกมองเนาะ เลาะไปเรื่อยๆบาน สีมานอีกบ่เสียดายจะแต้มหอบนี่ ไปดูนำกันพี่น้อง มา แต้มที่สองของหอบนี่พี่น้องอุ้ยอุ้ย โค้งเคงไงพี่น้องเลย เอาไต่ทอเข้ามาเนาะ ยา มาแล้วพี่น้อง หอบนี่ สองแต้มเนาะหอบนี่เนาะ เรื่องอยู่พี่น้อง พอได้ปีงอยู่นี่ คักแล้วคักแล้ว ปลาพอดีใส่งามๆเลยพอดีปิ้งพี่น้อง ฮะเอาหน้าเพิ่นยามต่ออีกพี่น้อง ลุ้นนำกันสิมานหรือบ่ สิมีเติมมีแต้มเติมอีกบ่เนาะ แต่ว่า ผมมาห่วมน้องเขานี่ เริ่มเมื่อนำเลยพี่น้องเอ้ย ยังอยู่กลุ่มหนึ่งครับผม ยังภายในเมื่อเนาะ เขาเจ้ากำลังมานำหลัง เขาเจ้าก็ได้หลายแล้วพี่น้องมองเขาเจ้าคักกว่าเฮา มองเฮายังบ่อยากคักปานใด แต่โอเคอยู่พอได้กินเนาะพี่น้อง วิถีชีวิตนี่แหละ มนุษย์โรงงานพี่น้องเอ้ย ออกจากโรงงานมากะมาหาอยู่หากินแทนกันพี่น้องเอ้ย วิถีชีวิตคนเฮ็ดเวียกแต่โรงงานน้ำตาลนี่เนาะ คือว่าพอได้อยู่ได้กิน แต่ละมื้อเนาะลงมาหากินแทนแต่ก็เมื่อไปได้ก็ คักแล้วพี่น้องเอ้ยได้เรื่องละมื้อนี้ บรรยากาศตะเวนใกล้จะตกดินพี่น้องเอ้ย อย่ามองโอ้ยงามขนาดเลย มาอีกแล้วพี่น้องแต้มหนึ่ง โอ้ได้เรื่อยๆพี่น้อง นะมองเขากับพอดีสุดพอดี คือซีเมนแต้มสุดท้ายเนาะ นี่หัวหน้าเพิ่น มื้อนี้เพิ่นว่าบ่อยากมานปานใดเด้อนี่พี่น้อง พี่น้องเพิ่นว่าบ่อยากมานแล้วนี่พี่น้อง โอ้สุดยอดเลยหัวหน้าเฮามื้อนี้ คักเลย โอ้อย่ามองแต่เป็นตกดินพี่น้องเอ้ยใกล้เลย แดดนอนๆกำลังดีเลย ผู้ดีกว่าหนาวพี่น้อง ไปกูเนาะน้องเอานะ สุดเลยเด้ ไปติดตามต่อพี่น้องเป็นแบบใดบัน ฮะ บรรยากาศคอยค่ำลงแรงพี่น้องเอ้ยผู้แต่เว้นเริ่มแนมมาเห็นเลย โอ้ธรรมศาสตร์ ธรรมศาสตร์น้องโรงงานพี่น้องเอ้ย นี่พี่น้องกำลังกลางอยู่มาเลยแต้มหนึ่ง โอเค เขากำลังย้ายมองอยู่หัวหน้าเพิ่นกำลังย้ายไปพี่น้อง อาจจะเป็นบาทสุดท้ายแล้วแหละพี่น้องเมื่อยเลยเริ่ม บ่ไหวลอยน้ำเลยพี่น้องเลย ปอดบ่ใหญ่ปานใดลอยเลย เนาะเอาลุ้นกันบาทสุดท้ายพี่น้อง ลองเบิ่งว่าสิมานส่ำใดเนาะ กำลังลุ้นมองอยู่เขาก็ ไล่ไล่ไล่เลยก็จะมาย้ำให้พี่น้องเบิ่งกันเนาะ สิมานบ่พี่น้องบาทลุ้นกันเนาะ บาทสุดท้ายปะ นี่แต่ว่าถ้าได้ก็ มีแหละแต้มหนึ่งนี่ พี่น้องค่าละแต้มหนึ่งนี่ สวยไปพี่น้องลุ้นกันต่อ มา รอบสุดท้ายครับพี่น้องโอ้เริ่มมีโต๊ะแล้วดิ โอ้ย มานบ่ทางสุดท้ายเท่านี่
โอ้สองตัวเรียน โอ้
โอ้เรียนกันเลยพี่น้องสองโต๊ะ โอ้ดี
โอ้
ใส่งามๆเลย โอ้รอบสุดท้ายนี่ มาเบิ้ง
คืออยู่
ตอนนี้เห็นสองเลยพี่น้อง
น่ะนี่ก็ได้อยู่ตรงนี้
ฮะ
นี่แต้มนี่
นี่บ่
แต้มต่อไปได้นี่
สามตัวเรียนเลยบ่นี่โอ้แม่นดีพี่น้อง อ๋อ มันหมานพี่น้องมันหมาน มาดุนมาเรื่อยๆพี่น้อง ตอนนี้เราเห็นละสามแต้ม ทั้งไหลทั้งยาวพี่น้องเอ้ย ปลามันบ่ค่อยออกนะมันหลีนะมันอะไร
น่ะ นี่แต้มกันเลยนี่มาเพิ่มอีกแล้วนี่
แม่นบ่ โอ้สามสี่แต้มเลยพี่น้อง มา ถือว่ามานแล้วหอบแรงเขาเนี่ย ในเรื่องอะไรพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินเนาะ ถือว่าเป็นวิถีชีวิตของหนุ่มโรงงานนะนี่พี่น้องเอ้ย แอดมิน ส่องสไตล์เพราะว่า โอ้พี่ถ้าพี่กระทึกพี่น้อง พี่ แต้มหนึ่งพี่น้อง เอ อยู่เงามองเลยนี่ ตอนนี้เพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่สองอย่างทั้งเป็นยูทูบเบอร์ทั้ง เป็นพนักงานโรงงานพี่น้องเอ้ย หาเงินหลายทางพี่น้องโอ้ยจับสิใส่เงิน นี่แต้มหนึ่งเขา จากหลังจากเลิกงานเพิ่นก็ และบ่อนหากินเพิ่นพี่น้องเอ้ย พอได้อยู่ได้กินเนาะ โอ้คักเลย โอ้แต่ว่าเฮาแนมเห็นยอมยอมอยู่พี่น้อง รุ่นเบิ่งว่าจะจักแต้มพี่น้องบาทสุดท้าย มานบ่ พากันเลาะเอาแถวกลางจนเมื่อยบ่มาได้อยู่แคมป์บ่ <laughs> พังเสียงหายใจ มือกล้องก็ได้พี่น้องเอ้ยผมเมื่อยซ้ำได้ หอบเป็นหอบเลยมื้อนี้ อ่ะ ในเรื่องเลยพี่น้องยังมือดูเขานะจักแต้มแล้วนี่ เดี๋ยวเอาขึ้นไปปลดอยู่เทิงเนาะ โอ้1 2 3 4 5 6 7 8ว้าว สุดยอดเลยหอบสุดท้าย8 แต้มเนาะอ่ะพี่น้อง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปปลดอยู่เทิงเนาะเพราะว่า ปลดอยู่น้ำปลดยากเนาะ ไปเดี๋ยวขึ้นไปปลดเบิ่งนำกันพี่น้องตัวงามๆอ่ะปลดมองเขาพี่น้องมัน เอาอย่างมาเลยหอบนี่ครับ ปลานิลล้วนเลยพี่น้องเลย ไปมองอายะเลยหอบนี่โอ้ บาทเดียวนี่เกือบซ้ำเขาใส่4-5 บาทเลยพี่น้องเลย พอดีปิ้งพี่น้องเลย ขนาดพอดีพอมือเลย พอมือพอดีงามเนาะ พอดีปิ้งแซ่บทำนี่ กินแน่นๆเลย
ก็ของ
ฮะพี่น้อง เรียบร้อยเนาะเอาปลดปลาเรียบร้อยแล้วตอนนี้นี่
ผลงานพี่น้อง
ปลารวมเขาโอ้ ประมาณ2 หา 3 โลเนาะได้
ปลามองหก
สมบูรณ์พี่น้อง
ไปแล้ว4 นิ้วขึ้นไปพี่น้อง พอดีปิ้ง
งามเลยโอ้คักเลยมื้อนี้พี่น้องสุดยอดเลยหัวหน้าเพิ่น งานไหนกับบ่ให้พลาดนะพี่น้องพลาดไปแง่เอียนเท่านั้นกันโอ้สมบูรณ์ขนาด
พอกัน
โอเคมื้อนี้พี่น้องเฮาก็จะลากันสำนี้แล้วพี่น้องมื้อนี้ มันมานกลับบ้านแล้วมื้อนี้ค่ำตะวีตะเวนก็กำลังจะตก กับผู้ดี กลับบ้านได้พี่น้องบ้านนี้พบพอกันใหม่คลิปหน้าเนาะ ขอบใจสำหรับการติดตามรับชมเนาะอย่าลืม กดติดตามพวกเราพี่น้องเดี๋ยว จะมีคลิปหน้าอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งมาลุ้นกันว่าคลิปต่อไปเขาจะพาพี่น้องไปทางไหนและไปหากินอย่างอีกเนาะ อ่ะลาไปก่อนเท่านี้พี่น้องพบกันใหม่คลิปหน้า
บ๊ายบาย